เพราะฉะนั้นปริวัติ3อาการ12มันต้องมี เราจะไปเอาสภาวะมาเป็นใหญ่ก็ไม่ได้ ต้องเห็นภาพโดยรวมแล้วเห็นภาพโดยกว้างแล้วเห็น เบื้องต้นท่ามกลางและที่สุดมันเป็นอย่างไร ปริวัติก็คือเอาอริยสัจสี่ขึ้นมา4คูณ3เป็น12มีอาการ3ครั้งก็เลยพูดว่าปริวัติ3คือปริวัติคืออาการของมันมี อาการ12คืออาการคือเราจะกำหนดรู้ว่าทุกข์ลักษณะยังไง เราจะเห็นทุกข์เนี่ยเขายกทางสายกลางขึ้นมาก่อนคือยกมรรคขึ้นมาก่อน เพื่อให้เห็นสภาพของทุกข์เห็นความไม่เที่ยง ถ้าเราไม่เป็นกลางมันจะไม่แสดงออกมา ไม่บอกว่าเราเข้าสมาธิเนี่ยมันเข้าไปสู่ความสงบมันไปสุดโต่งส่วนหนึ่ง พอถอยออกมาปุ๊บการเป็นกลางก็จะเห็นมันก็จะมาเห็นไอ้ตัวปรุงแต่งกิเลสที่ปรุงแต่ง มันถึงจะมาเห็น เพราะฉะนั้นไอ้ความที่เป็นกลาง ไม่ใช่ว่าเราทำสมาธิแล้วเป็นกลางนิ่งเฉยไม่เอาอะไรเลยอันนั้นไม่ใช่กลางหรือเราไปว่างเนี่ยไม่เห็นอะไรเลยไม่รู้อะไรเลยก็ไม่ใช่อีก เลยการปัด เอาความปรุงแต่งกันหมดแล้วก็ว่างอยู่ก็ไม่ใช่หรือว่างที่ตักเคยเป็น ว่างไม่รู้คิดไม่รู้อะไรเลยก็เป็นโมหะมาก เขาจะบอกว่าถิ่นทับญาติแต่พอเราเป็นกลางปุ๊บเราจะมาเห็นลักษณะของทุกข์มันไม่เที่ยงอารมณ์ใดก็ไม่เที่ยงความคิดใดก็ไม่เที่ยงอะไรก็ไม่เที่ยง เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป แล้วไปทำอะไรก็ไม่ได้ แล้วรู้ลักษณะของสมุทัยคือมันยึดอยู่เรื่อย ไอ้ตัววิชาพาเราไปเรื่อยพาไปเรื่อย มันก็ต้องแสดงว่าตัวอวิชชากับตัวไม่รู้มันพาเราหลง มันก็จะหลงไปเลยถ้ารู้ตัวว่าหลงก็แสดงว่าขึ้นสัมมาแล้ว เริ่มกำหนดเป็น รู้ตัวว่าหลงก็เห็นลักษณะของทุกข์ แล้วก็รู้ว่ามันมีตัวที่วิ่งไปกับ ไอ้ตัวนี้คือหลงไปตัวนั้นก็คือตัววิชาก็คือตัวเหตุ ต้องไปจัดการตัวนี้เพราะจะตีก็ต้องตีล้นเข้าไป เข้าใจเรื่องทุกข์ทุกข์เอาละทุกข์เป็นเช่นนั้นถ้าจะไปอยากให้ทุกข์หายนี่ไม่ได้ เราต้องไปเล่นงานไอ้ตัวที่มันยึด ก็คือตัวสมุทัยตัวเหตุ แต่นี้พอเริ่มเห็นมันวางลงดับลงแล้วเนี่ยแสดงว่านิโรธมันเริ่มทยอยเกิด วางเรื่องนั้นหายไปเขาครูผู้สอนก็จะต้องค่อยโอโลมปฏิโลมให้เราเป็นจากที่มันเยอะๆแล้วก็ค่อยๆปรับอินทรีย์ขึ้นมาอย่างพระอาจารย์เนี่ยจะสอนด้วยวิธีที่มันไม่เป็นทุกขาปฏิปทาพวกง่ายๆ พยายามจะเอาสุขาปฏิปทามาให้ส่วนจะเป็นขิปปาภิญญาหรือจะเป็นทันดาขิปปาภิญญาคือเห็นแล้วบรรลุธรรมได้ง่ายถ้าทันดาปัญญา แล้วมันเห็นได้ยาก แต่มันแค่พยายามไปมันก็จะเห็นได้มันก็เข้าใจได้มันก็จะถึงที่สุดจนได้ แต่นี้ก็ไอ้สี่อย่างนี้คุยคุณไขว้กันไประหว่างสุขาปฏิปทาขิปปาปัญญา ทุกขาปฏิปทากับทันธาปัญญา ปัญญานี่คือการหลุดแบบไหนถ้าสุขาปฏิปทา แล้วขิปปาคือเห็นได้ไวแต่นี่คุณไขว้บางที มาแบบโหโหดมาเลยแล้วไปขิปปาปัญญาเปี้ยงกันหลุดเลยเห็นไหม ทีนี้ถ้าสุขาปฏิปทาด้วยมาทันดาปัญญาแล้วอ้อยอิงอยู่นั่นแหละ เห็นจังเลยสภาวะอามาจังเลยมาแล้วก็วนมาใหม่แล้วก็ไปใหม่แล้วก็มาใหม่แล้วก็ทำอย่างนั้นแหละ ไอเราก็ละล่อมไปอยู่งั้นแหละเอาพยายามไปด้วยความพยายามก็พยายามไปแต่ถ้าเป็นสุขาปฏิปทาด้วยขิปปาปัญญาด้วยอันนี้ถือว่าเป็นบุญเยอะ เห็นได้ง่ายแล้วก็ลงได้ง่าย อันนี้ถ้า ระยะเนี่ยมันคูณไขว้กันมาในพระไตรปิฎกบอกว่าถ้าคูณไขว้กันมาก็4 4 4 2 8 4 4 16 8 8อะไรเนี่ยคูณ8 8 64ขึ้นไปบอกมันเป็นพระอริยเจ้าคือเป็นพระอรหันต์ได้ไม่รู้กี่แบบเลย
อืม
แค่4ตัวเนี่ย ประกอบกับสิ่งอื่นเนี่ยคูณไขว้กันเพราะฉะนั้นลักษณะของพระอรหันต์ไม่ใช่ว่า แต่ว่ามันลงที่เดียวกันแต่ความเข้าใจไม่เหมือนกัน ไอ้ทางที่มาไม่เหมือนกัน ลงที่เดียวกันแต่ทางที่มาไม่เหมือนกันเข้าใจเหมือนกันถ้าพอมาเคลียร์ปั๊บมันจะเข้าใจ ไปถึงที่ความไม่มีไม่เป็น ความหมดจดขาดจากสมมติ
คือบางคนก็เดินแต่ละเส้นทางก็มาไม่เหมือนกันแต่ก็มาลงที่เดียวกันได้อย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ใช่ ใช่ใช่เพราะเป็นอรหันต์เป็นที่เดียวกัน แต่นี้พอหลังจากนั้นแล้วท่านพระเจเวคยานท่านทำรอบคอบขนาดไหนนั่นขนาดไหนก็อย่างที่บอก ถ้าเอาแต่มรรคผลมันก็ ไม่พิจารณาต่อละ แต่ถ้ามันไปพิจารณาเรื่องว่าเอากิเลสออกไงบางทีจะล้วงไปถึงว่าเริ่มต้นมายังไงอะไรยังไงออกยังไงเป็นยังไง เราเป็นยังไงตอนที่หลุดเป็นไงแล้วก็มาเทียบเคียงตำราอย่างเช่นที่บอกว่า ทุกข์เรากำหนดรู้ได้แล้วสมุทัยเราละได้แล้วนิโรธควรทำให้แจ้ง มรรคเรายังให้เกิดสมบูรณ์แล้ว แต่นี้พอนิโรธควรทำให้แจ้งเนี่ยถ้าท่านที่เป็นขิปปาปัญญาแบบไวๆ เหมือนว่านิโรธมันแค่ปึ๊กเดียวมันหลุดไง มันก็เลยไม่เหมือนกับคนที่เขาเข้าไปแล้วเข้าไปสัมผัสได้อย่าง เต็มที่มันก็เลยบอกตรงนั้นได้ชัด เพราะฉะนั้นจะขณะจิตเดียวหรือขณะ เวลาผ่านไปเยอะๆแล้วสมาบัติมันก็อันเดียวกันเนี่ย แต่นี่ความรู้ที่หลังจากนั้นเนี่ย พอเราได้ฟังจากใครก็จะรู้ว่าเอ้ยคนนี้พูดจริงไม่จริงยังไง คนนี้พูดถูกต้องเพราะว่าเวลาที่ฟัดกับกิเลสมันคำนองเดียวกันแต่พอขาโหดเนี่ยจะไปบอกหมัดต่อหมัดตาต่อตา
ค่ะ
แล้วเวลาจะลงก็หบขี้เยื่อแตกแลกกันคืออดก็อดกันเต็มที่จนกระทั่งอดโหด
แลกหมัดกันเลย ค่ะ
คือถ้าไม่อดโหดอย่างนั้นมันไม่นิ่งไง มันไม่เห็นไง มันไม่ยอมรับความจริงไง
ค่ะ
พอมันยอมรับความจริงมันก็จะมาเห็นในตัวกิเลสเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงความละเอียดก็เกิดขึ้น ต้องข่มมันก่อนต้องโหดมันก่อน มันถึงจะปรากฏขึ้นมา มันจะโอรวมปฏิรวมคนที่แนะนำก็ต้องพยายามใช้ ทุกวิธีทาง ก็เลาะมาอย่างหนีนี่ก็เลาะมาหลายแบบมันถึง อย่างที่เป็น
บางคนก็ชอบสายอ่อนบางคนก็ชอบสายแข็งค่ะอาจารย์
ไม่มันเลือกไม่ได้นะ
อืม
มันเลือกไม่ได้ มันเลือกไม่ได้แล้วก็ขึ้นอยู่กับผู้ที่สอนด้วย ผู้ที่ชี้แนะด้วย